สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ลุงแขกอยู่ที่วัดจุฬามณีนะครับผม จังหวัดสมุทรสงครามมากราบท้าวเวสสุวรรณ
ไหวไปแล้ว
ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมสวยงามมากเลยครับที่วัดจุฬามณี อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปทางนี้นะครับมีหลายองค์นะครับ วัดจุฬามณีนะครับ องค์ใหญ่นะสวยงามมากเลยครับผม หลายองค์เลยครับผมนี่ แต่ละองค์สวยๆอย่างเลย องค์ใหญ่อยู่ข้างหลังนะองค์ใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะซูมให้ดู หน้าของท้าวเวสสุวรรณ ถัดมาก็จะเป็นองค์ ข้างๆกันก็สวยงามนะครับอ่าเดี๋ยวซูมให้ดูหน้าใกล้ๆ นี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณ มีหลายองค์ วันนี้ก็ข้างๆกับองค์ใหญ่ ถัดลงมาก็จะเป็นองค์สีดำสามองค์อยู่ครับ มามองด้านข้างๆสวยงามมากครับสีทองอลามสวยองค์ใหญ่ครับอยู่ข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นพระอุโบสถ ของวัดจุฬามณี อยู่จังหวัดสมุทรสงครามครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่สามมกราคมสองห้าหกเก้าครับปีใหม่ มาขอพรท้าวเวสสุวรรณกันนะครับผม ด้านหลังนี้ด้านหน้านี่ก็จะมีที่ให้เราบูชาดอกกุหลาบนะครับ ดอกกุหลาบสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีเทียนประจำวันเกิดนะ วันอาทิตย์ถึงวัน เสาร์มีทุกสีฮะ ให้เราจุด นี่ก็คือคาถานะครับคาถาบูชาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับจะมี จุดธูปเก้าดอกแล้วก็ดอกมะลิเอ้ยโทษทีดอกกุหลาบสีแดงนะครับเก้าดอกนะครับตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ รำลึกถึงคุณบาอาจารย์คุณบิดามารดานะครับ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะยักขพันตา หัตภูริโตเวสะภูสะพุทธังอรหัง พุทโธท้าวเวสสุวรรณโนมะนะโมพุทธายะ คาถาบูชาท้าวเวส ข้างๆกันนี้ก็จะมี อีกที่ข้างๆกันจะมีท้าวเวสสุวรรณสีดำนะครับออกสีทองทองไม่ใช่ดำนะออกเข้มๆสีน้ำตาลนะครับผม นี่แหละครับคือ วัดจุฬามณีครับ ก็จะมีเทียนประจำวันเกิดนะฮะ ทิศจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เลยครับสามเจ็ดสีหมดแล้วครับเจ็ดสี ลุงแขกเกิดวันศุกร์ก็สีฟ้านะฮะวัน เสาร์สีม่วง วันจันทร์สีเหลือง เนี่ยครับประมาณนี้นะวันพฤหัสก็สีส้มนะฮะ วันพุธสีเขียววันพุธสีเขียวนะฮะ นี่ครับจุดเทียนกัน เทียนประจำวันเกิดนะจะมีสีต่างๆกันนะครับทุกคน เนี่ยสี มีหลายสีฮะประจำวันเกิดแล้วครับผม สีประจำวันเกิดนะครับผม
นะเป็นจุดเปลี่ยนเทียนสีประจำวันเกิดด้วยเช่นเดียวกันท่านเปลี่ยนเทียนเล่มละยี่สิบบาทนะครับ
วัดจุฬามณีนี้ก็จะอยู่ที่ตำบลบางช้างนะครับอำเภออัมพวานะครับเมื่อกี้ลุงแขกพูดผิด <laughs> อำเภอ อันนี้นะถูกต้องคืออำเภออัมพวานะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับนี่ป้ายนะครับผม มีป้ายประจำวันประจำประจำปีมีงานจัดไปแล้วนะครับยี่สิบ วัดจุฬามณีนะครับผม ข้างๆกันก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณอีกนะครับหลายหลายองค์นะครับ นี่นะครับทุกคนสวยงามมากนะครับใครไม่เคยมาก็มาเลยครับผม อยู่ที่อำเภอบางช้างฮะ ตำบลบางช้างอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ นี่ก็เป็นอีก บริเวณหนึ่งนะครับของท้าวเวสสุวรรณนะครับที่เข้ามา
ของมือ
วัดจุฬามณีเข้ามาทางทางเข้าก็จะมีท้าวเวสสุวรรณให้เรากราบไหว้กันนี่ครับ ดอกกุหลาบสีแดงที่ท่านชอบนะครับผม
เรียนเชิญที่กองบริการได้เลยนะครับแล้วแต่
ทางเข้า
นะแล้วก็ทางหลวงพ่อบาทก็จะได้
อาจจะเราบูชานะก็จะมี
คาถาเรียกทรัพย์นะฮะเป็นคาถาท้าวเวสสุวรรณ
ทางวัดจะมีให้เราบูชาเป็น
ใส่หลังเคสโทรศัพท์นะครับหรือกระเป๋าสตางค์ได้เลย
เป็น เป็นพานพานดอกกุหลาบสีแดงนะครับ
นะทำบุญหนึ่งร้อยบาทแล้วก็จะมีให้เลือกเลยนะ
ตามศรัทธานะครับผมยี่สิบห้าสิบร้อยหนึ่งแล้วแต่ศรัทธานะครับ
ไม่ว่าจะเป็น เหรียญรุ่น พรปีใหม่เป็นเนื้อผงนะครับข้างหน้าเป็นหลวงพ่อโสธร
ก็จะมีเทียนประจำวันเกิดด้วยหลายๆสีมาให้เรา
ด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี
จุดกันนะครับ นี่คือบริเวณทางทางวัดได้จัดมาให้เราบูชาไปกราบท้าวเวสสุวรรณนะครับ ดอกกุหลาบสวยมากเลยครับไม่แพงนะครับพุ่มละห้าสิบบาท ถ้าพุ่มเล็กก็ยี่สิบตามศรัทธานะครับมีตู้นะครับ แล้วก็จะมีเทียนประจำวันเกิดนะฮะ มีสีแดงสีเหลืองสีชมพูสีเขียว ตามวันเกิดของท่านเลยนะครับผม บูชาเล่มละยี่สิบบาท เสร็จแล้วก็จะไปจุด หลังจากเราบูชาเทียนวันเกิดมาเราก็จะมาจุดตรงนี้นะครับผม สีตามวันเกิดเรานะครับ
ค่าแรงปีห้าเจ็ดเจ็ดแน่นอน
ก็ลูกแขกก็กราบเสร็จแล้วนะครับ ก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วครับผม ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้ทำบุญด้วยกันนะครับ วัดจุฬามณีนะครับผม ตำบลบางช้างอำเภออัมพวาจังหวัด สมุทรสงครามนะครับผม โอ้โหอันนี้คือเทียนโชคครับผมใครชอบแล้วก็ดูแล้วกันนะครับดูเอานะครับ <laughs> แต่ละคนจุดจะไม่เหมือนกันนะครับ ดูเอาเองดูเอาเองใครชอบตัวไหนก็เอาเอง ตามใจชอบเลยนะครับผม นี่คือเทียนจุดตรงนี้นะครับ ทุกคนบ๊ายบายนะสวัสดีครับ นี่ก็คือบริเวณลานจอดรถวัด จุฬามณีนะครับผม หลังจากที่ได้กราบ พระกราบหลวงพ่อกราบท้าวเวสสุวรรณเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับ สมุทรปราการนะครับผมลุงแขกก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับ วัดจุฬามณีนะครับผม ตำบลบางช้างครับอำเภออัมพวาจังหวัด สมุทรสงครามนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับ บางบ่อสมุทรปราการเราแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ